สวัสดีครับ สมาชิกในธรรมทั้งหลาย วันนี้อาจารย์วิทย์ จะเผยแพร่ธรรม เหมือนเดิม นะฮะ เมื่อวานก็ได้ ปลดล็อกพระรูปหนึ่งท่านมาจากอีสานก็พลิกไปเลยนะฮะ แต่คลิปไม่ได้ลงนะฮะ อัดไว้ เป็นส่วนตัวเผยแพร่ไม่ได้ นะฮะ โอเค คนมักจะหาว่าอาจารย์วิทย์อวดตัวอวดตนอวดอุตริ นะฮะ แอบอ้างอวดอ้าง กูไม่เคยหลอกใครนะเว้ยกูพูดไปของกู กูพูดความจริงพวกมึงว่ากูอวดอ้างนะฮะคุณไม่เข้าใจหรอก เออ ไอเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่อง ของผู้รู้นะฮะของผู้มาเผยแพร่ของผู้มาอุบัติเพื่อช่วยโลก อืม อย่างนี้มึงว่ากูอวดไหม นะฮะ ไม่งั้นทำสิ่งนี้ไม่ได้นะฮะ นะครับ พุทธเจ้าอุปมาไว้ว่าเขาโคกับขนโค นะฮะ ผู้ที่จะมาเผยแพร่ทำได้ ต่อจากพระพุทธเจ้าก็คือผู้ที่ ตรัสรู้ธรรม ในสิ่งเดียวกับที่พระพุทธเจ้าท่านเห็น นะฮะ โอเค เข้าเรือเนื้อเรื่องเลย ผมเขียนไว้ เดี๋ยวแม่งลืมหมดเลยเพราะผมไม่จำอะไร เขียนไว้เป็นบทความแล้วสาธยายต่อ เราต้องวิเคราะห์ ให้ออกนะครับในพระไตรปิฎก เราต้องพิเคราะห์หัวใจของพุทธะ คือตอนพระพุทธเจ้าท่านเทศสอนองคุลิมาน และหลายๆท่านหลายๆคนในสมัยพุทธกาลเนี่ยทำไมมันไม่มีการทำสมาธิการเจริญสติการสร้างกรรมฐานอะไรถ้าไปเทศสอนตรง นั่งเทศสอนคนเยอะแยะทั้งชาวบ้าน คหบดีเศรษฐีกษัตริย์ นะฮะพราหมณ์อินดู โยคี นะฮะ แล้วก็ หลายๆ ลัทธินะฮะ พุทธเจ้าท่านเทศสอน แล้วทำให้คนเหล่านั้นหลุดพ้นจากความหลงผิด ด้วยองค์ความรู้ที่พระองค์ ตรัสรู้ ด้วยตัวเอง นะฮะ มันจึงเกิด ปฏิสัมภิทาญาณขึ้นมา เทศนาธรรมได้แบบพิสดารฮะ อธิบายได้อย่างคล่องแคล่ว ถอยหน้าถอยหลังได้หมด และอนุสาสุนีปาฏิหาริย์ขึ้นเกิด เขาเรียกว่าฤทธิ์ทางวาจานะฮะ เกิดความพิสดารเกิดพลังบางอย่างเกิดฤทธิ์ทางวาจา คว่ำอวิชชาในจิต ผู้คน ผู้ได้ยินได้ฟัง และแม้กระทั่งท่านไปสอนตรงๆ จนหลุดพ้นนะฮะ นี่คือความมหัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปี ก่อนพุทธศักราช ก่อนที่ตำราจะถูกเขียนขึ้นนะฮะ ก่อนขึ้นพระไตรปิฎกจะมีขึ้นนะครับแต่ยุคนี้ นะครับอาจารย์วิทย์เกิดขึ้นแล้วคือผมเกิดขึ้นแล้ว และผมก็ตรัสเห็นแจ้งในสิ่งเดียวกับพระพุทธเจ้านะครับ อืม ตรัสเห็นแจ้งในสิ่งเดียวกับพุทธเจ้า อืม อยู่ใต้ฐาน ของพระพุทธเจ้านะครับ <coughs> และตรัสเห็นแจ้งด้วยตัวเอง เหมือนกัน นะครับท่านพระพุทธเจ้า ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือรู้สูงสุดคนแรกเลย นะฮะ นะครับ <coughs> แต่ผมตรัสเห็นแจ้งสัมมาสัมโพธิญาณเท่านั้น ไม่สามารถที่กำหนด ทุกอย่างมาต้องอยู่ภายใต้ฐานของพุทธเจ้าทั้งหมดเลย นะครับหนีจากหลักธรรมของพุทธเจ้าไม่ได้หนีจากสังโยชน์หนีจาก ปฏิจจสมุปบาทหนีจากมรรคมีองค์แปดไม่ได้ต้องต้องเผยแพร่ตรงนี้ต่อ หนีจาก โพชฌงค์หรืออะไรก็ตามอินทรีย์ห้าพละห้าหรือสติปัฏฐานสี่อะไร คือมันมันอยู่ในมรรคมีองค์แปดตัวเดียวไม่ต้องไปบัญญัติมันออกมานะฮะ เวลาผมไป สัมมนาแล้วผมจะเอามรรคมีองค์แปดให้คนเดินเข้ามาในมรรคมีองค์แปดไม่เกี่ยวกับการบวชเป็นพระหรือโยมนะฮะ ไม่เกี่ยวกับการถือศีลกินเจมันจะอยู่ในนั้นหมดเลยแต่เราต้องเอาเส้นทางนี้ไปเผยแพร่เมื่อมีการสัมมนาในครั้งหน้าแต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่ ให้มันพร้อมก่อน ให้คนเห็นถูกก่อนเดินในเส้นทางนี้ มันถึงเกิดจะเกิดเป็นโสดาบันขึ้นมาได้นอกเส้นทางมรรคหลงหมดคอนแคนนะฮะ เออ ผมจึงตัดเสเห็นแจ้งด้วยตัวเอง เหมือนกันนะ อืม แล้วสอนคน นะครับ การตัดเห็นแจ้งนี่มันเกิดขึ้นทีหลังจากการบรรลุธรรมนะมันมีวาสนาเพราะผมอธิษฐานจิตไว้ นะครับว่าผมจะสอนคนต่อไปเท่านั้นเอง <coughs> มันจึงเกิด เวลาผมสอนคนมันจะเกิดปาฏิหาริย์ สร้างปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากมาย ด้วยองค์ความรู้พิเศษ และมีแค่ หนึ่งเดียวในหนึ่งยุค นะฮะทั้งหมดยุคของผมไปและไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีผู้รู้มาอุบัติแล้วตัดเห็นแจ้งตรงนี้ต่อ นั่นแหละศาสนา ไอ้แก่นคำสอนพระเจ้าก็จะไม่ถูกทำลายหายไปสิ้นเพราะว่าแก่นคำสอนที่แท้จริงมันจะอยู่กับผู้รู้ที่มาอุบัติขึ้น แต่ละขณะ เพื่อ ดำรงแก่นของพระสมณโคดมไว้ แล้วก็จะต้องสอนเรื่องมรรคมีองค์แปดทุกคนจะกลับมาให้มนุษย์มวลมนุษย์นี่ ที่อยู่ใน หลักของ พุทธะเนี่ยเดินในมรรคมีองค์แปดคือเป็นเส้นทางจะเอามรรคมีองค์แปดออกมาขยายความเหมือนเดิม นะครับ คือมาสารงาน ของท่านสมณโคดมนะฮะจนกว่ามรรคมีองค์แปดจะหายไปถาวร แล้วยุคของสมณโคดมจะสูญสิ้นไปเลย นะครับ จนกว่าจะมีพระพุทธเจ้าองค์ใหม่มาตรัสรู้นี่คือความจริงนะฮะ ผมจึงตอนนี้ผมตั้งแต่ วันที่ผมประกาศผมสร้างสาสุนีปาฏิหาริย์ ฤทธิ์ทางวาจาและแสดงธรรมแบบพิสดาร นะครับเกิดขึ้นมีคนแอบแอบอ้าง คำพูดแบบผมไปเยอะแยะ จำสิ่งที่ผมไปมันไม่เกิดความพิสดารนะฮะ มันเป็นสัญญาที่คุณเอาไปพูดคุณไม่ได้ตัดใจเห็นแจ้งด้วยตัวเอง สัมมาสัมโพธิญาณนะครับ แม้แต่ความเป็นอรหันต์คุณก็ยังไม่ได้มันเลย นะครับ แล้วคุณจะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ไปไว้ที่ไหนจะไปสอนคนได้ยังไงมันสูง มันเป็นของผู้รู้เท่านั้นที่ท่านตัดสเห็นแจ้งท่านถึง บัญญัติมันขึ้นมาแล้ว สร้าง ปฏิสัมภิทาญาณคือเทศทำแบบพิสดารและอนุสาวรีย์อาหารฤทธิ์ทางวาจาผู้ฟังแล้ว ได้ยินได้ฟังแล้วเกิดความสว่างไสวในจิตทำลาย อวิชชาหรือมโนกรรมนี้ได้ฟั่มอวิชชาแบบได้ง่ายๆ นะครับนี่คือปาฏิหาริย์ นะครับไม่ใช่การอวดอุตริผมไม่ได้อวดอุตริที่ไม่มีในตนผมมีทุกอย่างและผมกล้าพูดความจริง อย่าเอาสวรรค์เอานรกมาล้อเล่นนะ นรกมันมีอยู่จริงถ้าผมพูดความเท็จ ถ้าผมทำสิ่งนี้ไม่ได้ แต่คุณอย่าประมาทในธรรมอาจารย์เดินตามอาจารย์ไม่ใช่ว่ามาแล้วจะเอาให้มันได้นั่นคือตัณหาของคุณได้ไม่ได้ช่างมัน เปิดใจ ฟังของอาจารย์ให้มันรู้ก่อนว่าอาจารย์สอนเรื่องอะไรจนใจมันยอมรับจนมโนกรรมมันยอมรับก่อนมันถึงจะว่านอนสอนง่ายเวลาอาจารย์ชี้ทางมันจะเห็นได้เร็วเหมือนพุทธเจ้าชี้องคุลิมาลนั่นแหละพยะสุภัททะนั่นแหละ นะครับ อืมเหมือนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นะฮะเหมือนชฎิลสามพี่น้องนะครับ เหมือนสัญชัยปริพาชก นะครับ เหมือนสนทัน นั่น มันต้องยอมก่อน คุณไม่ต่อต้านก่อนภายในของคุณนะ นะครับ ไม่ใช่การผมมาเอาอะไรมาอวดอุตริที่ไม่มีในตนผมพูดความจริงไม่ใช่การอวด อย่ามาดราม่านะฮะอย่ามาโลกสวยผมจะบอกพวกคุณ เออ เพราะคุณนะมันหลงสิ่งที่เห็นที่ได้ยิน คนที่เขาถึงพร้อมจริงๆมองไม่ออกหรอกครับ เขาจะอยู่แบบปุถุชน ถ้าเป็นพระก็อยู่แบบเงียบๆไม่รู้จะสอนอะไร ถ้าเป็นนักบวชนะ ถ้าเป็นชาวบ้านก็อยู่แบบเฉยๆถ้ามันสอนคนไม่ได้อะแต่อย่างอาจารย์วิทย์ต้องมาเผยแพร่ศาสนาเอ้ยไม่ใช่ ผมก็ คือมันติดปากมันไม่ใช่ศาสนามาเผยแพร่ความจริง ที่สมณโคดมได้เผยแพร่ไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีเท่านั้นเองเพราะอาจารย์วิทย์ไปเห็นสิ่งเดียวกัน นะฮะ การการตัดสเห็นแจ้งมันไม่ใช่ใช้เวลาน้อยวันสองวันฮะมันใช้เวลาหลายปีที่ผม อนุโลมปฏิโลมอะ ทวนขึ้นทวนลงในสิ่งเหล่านี้ ผมจบตั้งแต่วันแรกที่ผมหลุดผมบอกเลยจบภพชาติเลยตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกา ปีห้าเก้าเวลาเก้าโมงกว่า แต่ผมสอนใครไม่ได้ แต่ด้วยสัจจวาจาที่ผมให้ไว้กับตถาคตกับพุทธเจ้า ก็คือถ้าลูกได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนพุทธเจ้าเห็นแล้วลูกจะช่วยคนต่อไปนั่นคือแรงอธิษฐาน นะครับ และก่อนหน้าที่ผมจะหลุดผมได้ไปกราบพุทธเจ้าพุทธเจ้าชี้มาที่ผมให้คนทั้งหมดกราบผม นะครับ นี่คือไม่ได้เอามาพูดลอยๆนะถ้าสิ่งไหนที่อาจารย์วิทย์พูด ไม่มีความสัตย์จริงอ่ะ ขอให้ ถ้าเวรกรรมมันมีอยู่จริงอ่ะ ตกนรกจริงๆมีอะไรจริงๆขอให้มันลงที่อาจารย์คนเดียวอาจารย์ยอมรับผมกรรมทั้งหมดเพราะสิ่งที่อาจารย์มาพูดคือความจริงทั้งหมด ไม่ได้สร้างภาพ หรือสร้างอะไรมาหลอกล่อคนเอาความจริงมาพูด และการมาเผยแพร่ธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ที่จะเราจะทำได้โดยที่ขาดปัจจัยนะฮะ มันจะต้องมีปัจจัยหล่อเลี้ยงอาจารย์เลือกที่จะสอนธรรมะเลี้ยงชีพ เพราะว่าในรูปลักษณ์ของอาจารย์เนี่ยแล้วในยุคสังคมทุกวันนี้ มันเป็นแบบนี้ นะครับ อืมแล้วการเผยแพร่ธรรมของพุทธเจ้าเนี่ยมันก็มีคนแอบอ้างเยอะแยะต่างเอาผ้าเหลืองผ้าขาวของพุทธเจ้ามาเอาพระไตรปิฎกมาหากินกันทั้งนั้นน่ะ เอาตำรามากางทั้งนั้นน่ะ เอาวาทกรรมพูดจาเพราะๆสร้างสตอรี่ทั้งนั้นน่ะ อาจารย์ไม่เหมือนใครผมไม่เหมือนใครผมฉีกทุกคน นะฮะ ผมแค่ตัวแทน ผมไม่ได้พิสูจน์มันไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเป็นพระหรอก เวลามันผ่านไปคุณอย่ายึดติดในอดีตเมื่อคุณถึงแก่นแล้วอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับพระกับโยม แต่ตอนที่ผมยังไม่ถึงจุดเนี้ยมันก็ยังมันยังมีความศรัทธาเนี่ยมันยังเชื่ออยู่ใน วังวนของ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่เราจำมาได้อะเราถูกสอนมาแบบนั้น ถูกไหมฮะเรายังไม่เห็นความจริงยังยังล้างถอยออกมาจากความเชื่อไม่ได้ไงฮะ มันก็เลยติดแงกอยู่ในวังวนของสมมุติบัญญัติหลงมีตัวตนอยู่ในนั้นพอวันหนึ่งมันทำลายสิ้นเกลี้ยงแล้วมันถึงเห็นกับตาลปัตรมันมาเห็นอีกเอ้า ที่พระเจ้าท่านสอนเนี่ยท่านไม่ได้ทำอะไรท่านจับพลิกนี่หว่า แล้วก็ให้เราเห็นทำลายกิเลสอาสวะให้หมด นะพลิกจากอวิชชาเป็นวิชานี่หว่าพลิกจากมานะทิฏฐิคือความรู้นั่นแหละจนหมดรู้ไป แล้วองค์ความรู้ใหม่เกิดขึ้นมาผมจะบอกนะความที่เรารู้ที่สอนกันอยู่เนี่ยมันเป็นมานะ มันไม่ใช่ความรู้ที่ทำลายอวิชชา รู้ที่แท้จริงที่เป็นปัญญาที่แท้จริงมันต้องทำลายอวิชชา ทำลายมโนกรรมมโนวิญญาณหรือสัตตนังผู้ยึดติดจนสิ้นก่อน มันถึงจะเป็นปัญญาที่แท้จริงแต่ไอ้รู้ที่เรารู้กันอยู่ทุกวันนี้เอามาสอนกันมันเป็นมานะ ซึ่งมันเป็นสังโยชน์ตัวที่ แปด นะครับ แล้วก็อุทธัจจะความฟุ้งซ่านในธรรมเพราะอวิชชามันไม่แตกมันไม่ยังไม่มีความรู้จริงๆหรอก คุณรู้มาจากคนอื่นทั้งนั้นคุณไปฟังครูบาอาจารย์หลากหลาย เอามาเก็บไว้ในหัวสมองคุณเป็นสัญญา นั่นแหละคือความรู้ ยิ่งแสวงหาครูบาอาจารย์มากมายเท่าไหร่ยิ่งพอกพูนกิเลสให้กับตน แล้วเกิดตัณหาความอยากจะไปบอกอยากจะไปสอนเพื่ออะไรเพื่อยกยอปอปั้นทำเป็นไม่เอาเงินแต่ก็อยากได้คนยกยอปอปั้นสรรเสริญแค่นั้นแหละ ถ้าผมต้องการคนยกยอปอปั้นสรรเสริญเนี่ยผมต้องพูดจาดีตั้งแต่นานแล้วผมไม่ด่าคนอย่างนี้หรอก นะฮะ อืมผมต้องหลอกลวงคนเอ้ยมาสร้างกฐินพระป่าสิเราจะได้บุญกุศลผมต้องพูดแบบนี้ เออ สิ่งที่ผมสร้างสถานธรรมก็คือสถานแห่งปัญญาเท่านั้นเอง เฉพาะในกลุ่มลูกศิษย์ที่ประกาศไปใครฟังธรรมผมไม่เอาบุญไปหลอกล่อใคร ไม่โน้มน้าวชวนชวนใครใครเห็นประโยชน์เห็นในคุณค่าสิ่งที่อาจารย์วิทย์พูดอยากทำบุญก็ทำแค่นั้นเองมันอยู่ที่ตัวคุณ ผมไม่เคยบังคับ เพราะฉะนั้นผมไม่เคยแบ่งแยกอะไร คนว่าผมแบ่งแยก ผมบอกในสถานธรรมของผมเนี่ยเรื่องศิษย์คนที่เข้ามาหาผมเนี่ยเมื่อก่อนผมอยู่กับคุณบัวสอนธรรมะเลี้ยงชีพสองคน แค่นั้นเองแต่พอมีคนเข้ามา อยากมาหลุดพ้น อยากจะจบภพชาติไม่อยากทุกข์ไม่อยากเกิดพอกลับเข้ามาพอมาได้องค์ความรู้ทำลายกิเลสไม่ออกไม่หมด เกิดมาเห็นลาภสักการะสิ่งที่ผมสอนธรรมะเลี้ยงชีพได้แล้วลูกศิษย์ลูกหาส่งของกินของอยากมาเยี่ยม มาร่วมทำปัจจัยแบ่งปันอาจารย์ใช้ให้อาจารย์ใช้ด้วยความเต็มใจด้วยความเสน่หา นะครับเต็มใจที่จะให้ สงสารอาจารย์ เท่านั้นเองแล้วคนพวกนี้หลงแล้วพยายามแบ่งแยกคิดคดทรยศ เออออกจากกลุ่มไม่ได้ออกอยู่ในกลุ่มแต่ดึงคนในกลุ่มออกไปตั้ง ตั้งกลุ่มเองสอนเพื่อให้คนยกยอปอปั้นอวดความรู้ไปหมดเลย นะฮะคนที่เข้ามาหาผมนี่แหละหลงหลงตรงนี้ ถ้าคุณแน่จริงคุณต้อง คุณต้องประกาศตนด้วยตัวคุณเองเมื่อคุณรู้จริงๆแค่บอกอาจารย์แล้วไม่ต้องมายุ่งกับคนในกลุ่มแค่นั้นเอง นะครับ คนพวกนี้มาเพื่ออะไร มา เข้ามาหาอาจารย์เพราะว่ามาหาอาจารย์คนมันรู้จักไง พออาจารย์ทำคลิปแล้วคนรู้จักไอ้พวก วิญญาณเล่ร่อนมันก็วิ่งเข้าหา แล้วก็อวดอ้างตัวเองเท่านั้นเองแล้วก็ดึงคนนั้นคนนี้มาสร้างกลุ่มมาสร้างไง มันก็ออกไปจากกูทั้งนั้นก็ได้ความรู้จากอาจารย์ทั้งนั้นแหละ แล้วตอนแรกหลงกันมาหมดนี่มาหาอาจารย์น่ะ โอ้ แต่ทีนี้แทนที่จะทำลายความหลงกลับมาเอาความรู้ไปซะแล้วก็อวดตัวอวดตนรู้ เออผมบอกว่าผู้ที่จะเผยแพร่ธรรมต้อง ตัดให้เห็นแจ้งเท่านั้นเอง แล้วคนที่จะมา เกิด พลังหรือความมหัศจรรย์จะต้องลิงก์กับอาจารย์วิทย์เท่านั้นเอง คือมาอยู่ใต้ฐานอาจารย์เท่านั้นเองลิงก์กับฐานของอาจารย์ พุทธเจ้าสมมุติพุทธเจ้าท่านอยู่ฐานตรงนี้ อาจารย์วิทย์อยู่ฐานตรงนี้ คนที่จะมา ช่วยโลก ก็ต้องอยู่ใต้ฐานของอาจารย์ไม่ไม่แตกแถวออกไปจากอาจารย์แค่นั้นเอง และอาจารย์ไปหลงความรู้ ก็เลยหลงลาภสักการะหลงความเยินยอสรรเสริญปากก็บอกว่าไม่เเราไม่สอนไม่เอาปัจจัยอะไรแต่มันมีมันมันได้ผลประโยชน์ในนั้นแหละ พวกคุณน่ะมันมันไม่ได้ซื่อสัตย์จริงๆหรอก นะครับ เออ ผมมีกติกาคือค่าปลดล็อกเท่าไหร่ผมก็ตั้งกติกาตามเหตุปัจจัยตาม สิ่งที่ผมรับผิดชอบขึ้นไป อืม แค่นั้นเอง แฟร์ๆนะครับ ไม่เอาค่อยๆหลอกลวงเขาเอาบุญไปล่อเอา อะไรไปไม่มี เออ คนที่มีสัจจะผมมีสัจจะตั้งแต่ต้นเลยแล้ว ผมไม่เคยแบ่งแยกแต่ลูกศิษย์ของผมที่มาหาผมเนี่ยมันแบ่งแยกมันเริ่มออกจากเพราะลาภสักการะดึงให้มันไป หลงไปที่อื่น เออแล้วก็หลงไปหาครูบาอาจารย์อื่นไปยกยอปอปั้นเขากลับไม่เห็นสิ่งที่อาจารย์ทำ ไปเป็นศูนย์แล้วก็ยุยงสงให้แตกคอกันสร้างวาทกรรมพูดให้คนผิดใจกันนั่นแหละเขาเรียกว่า ทำลาย มันอยู่ในกรรมห้าอย่างที่พระเจ้าบัญญัติไว้ คือยุยุยุยงสาวกให้แตกคอกัน นะฮะคนที่เขาจะมาถึงความ นะแทนที่จะสามัคคีรวมสอนในกลุ่มกับอาจารย์ถ้ามีความรู้จริงๆมันจะเป็นอะไรวะ อาจารย์ก็ยกยอปอปั้นทุกคนอยู่แล้วถ้าใครทำจริงเห็นความจริง แต่ผมบอกเลยนะ ไอ้เรื่องภายในเนี่ยมันเหตุมองกันยากนะครับ ผมโดนหลอกมาบางคนเนี่ย คนสุดท้ายที่อยู่กับผมไปเนี่ยโอ้โหสามปีกว่านะ หลอกผมมาได้ตลอด ปากพูดก็ดีแต่ลับหลังค่อยๆแอบไปนินทาค่อยๆสร้างภาพขึ้นมา ด่า ว่ากล่าวร้ายทั้งอาจารย์ตัวเองทั้งคุณบัวผู้มีผู้คอยให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเวลามันคิดไม่ดีมาเนี่ยมันพูดได้หมดแล้วถ้ามันออกไป นะครับ เออเราเตือนอะไรมันก็ไม่ฟังหรอก เพราะว่ามันมีตัวตนมันเต็มครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ใช่แล้วตอนนี้ นะครับตอนที่มันยังไม่มีผลประโยชน์ที่อื่นเนี่ยโอ้ครูบาอาจารย์มันรัก เออ นั่นแหละมันแบ่งแยกผมไม่เคยแบ่งแยกแต่ผมสอนทุกสำนักผมจะเอาความสอนแก่นคำสอนที่ถูกต้องผมไม่ได้หนีจากหลักธรรมพุทธเจ้ามรรคมีองค์แปดเนี่ยแต่ไม่ใช่มรรคแบบที่คุณรู้กัน ยังไม่มีใครรู้เรื่องของมรรคจริงความเป็นโสดาบันนี่เกิดขึ้นตรงนี้จะทำยังไงให้เป็นโสดาบัน นะครับในมรรคมีองค์แปดเนี่ยคุณจะเดินยังไงแล้ว อ่าอะไรอะ อะไรนะไอ้ ปฏิจจสมุปบาทที่สอนกันอยู่ก็ยังไม่ไม่ไม่เข้าใจจริง ยังอธิบาย ไม่แยบคาย ยังทำยังแค่ท่องจำเท่านั้นเอง <coughs> แล้วก็เกิดองค์ความรู้ก็ไปบอกต่อกันแค่นั้นเองยังไม่ใช่ เออ แล้วสังโยชน์ก็ยังหลงผิดกันอยู่ เพราะคุณทุกคนติดในสังโยชน์เดี๋ยวผมจะทำคลิป เรื่อง เมื่อวานผมจะทำแล้วแต่ผมเพลียพอคุยไปแล้วเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นยังไง ที่แท้จริงนะฮะมรรคมีองค์แปดมันเป็นยังไง ปฏิจจสมุปบาทจริงๆแล้วมันเป็นยังไง สังโยชน์จริงๆแล้วมันคือยังไง นะฮะ คนที่ติดสมาธิอยู่จะได้รู้ ถ้าใครได้เจอคลิปที่ผมทำเรื่องสังโยชน์เนี่ยจะได้รู้ว่าคุณติดอะไรอยู่ นะฮะ คุณจะได้กลับเข้ามาสู่ทางสัมมาทิฏฐิอย่ามัวไปละสังโยชน์อย่ามัวหนีจากสังโยชน์นะฮะ อย่ามัวไปละกามราคะปฏิฆะหรืออะไรมันไม่ใช่แบบนั้น คือเราแค่ติดข้องอยู่ในนั้นเฉยๆ เออพุทธเจ้าให้ทำลายอวิชชาเพื่อความไม่ติดข้องในสังโยชน์ ทุกตัวก็คือทำลายอวิชชาฟั่มอวิชชาตัวเดียวกลายเป็นวิชา นะฮะกลายเป็นจากความหลงผิดกลายเป็นเป็นความรู้ถูกเราจะไม่ติดในสังโยชน์สักข้อเลย แล้วเราจะไม่สร้างสังโยชน์ รูปราคะอรูปราคะมาเป็นเครื่องกั้น สังโยชน์อีกสามข้อคืออุทธัจจะ เอ้ยมานะอุทธัจจะอวิชชาเพราะว่าเมื่อเราสร้างสังโยชน์ตัวที่หกก็คือ รูปราคะก็คือสมาธินั่นแหละ การจะเดินลมหรืออะไรการกำหนดกรรมฐานขึ้นมานั่นแหละวิหารธรรมนั่นแหละมันจะบางมันจะเป็นภพ แล้วก็สร้าง อรูปราคะคือการเพ่งฌานถ้าเราไม่ทำสองตัวเนี่ยมานะเราจะเหลืออยู่แค่แปดตัวเราคล้องอยู่แค่แปดตัวเท่านั้นเองหนาบางไม่เท่ากัน อ่านึกออกไหมฮะเราจะทำลายมุ่งทำลายตัวสุดท้ายก็คืออวิชชาพลิก หลุดออกจากสังโยชน์นะฮะ ไม่ติดในสังโยชน์หลุดออกจากขันธ์ห้าไม่ติดในขันธ์ห้านะ ใช้ขันธ์ห้า นะครับหลุดออกจาก ในขันธ์ห้าทำไมไม่มีตัวอวิชชาใช่ไหมพระวงศ์ถึงพูดแต่เรื่องสัตตนังหรือมโนกรรมหรือมโนวิญญาณหรือผู้ยึดติด แต่ในปฏิจจสมุปบาททำไมมีตัวอวิชชาในสังโยชน์ทำไมมีอวิชชา ในขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้ามันมันใช่กิเลสนะฮะมันเป็นเนี่ยชีวิตปกติเลยแต่มันมีตัวมโนกรรมหรือตัวหนึ่งอะ ที่มันยึดมั่นถือมั่นอยู่หรือสัตตนังแค่นั้นเอง เอาแล้วทีนี้เรามาเล่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทยกยอดขึ้นมา ก็ตัวอวิชชาไงครับมันคุมทั้งหมดในปฏิจจสมุปบาทคุณหลงเพราะเพราะความไม่รู้ไงฮะเพราะยังไม่มีปัญญาไงฮะ คือความรู้ตัวนี้ คุณเข้าใจผิดกันคือต้องทำลายอวิชชาไม่ใช่ไปรู้ที่มานะมานะมันคือรู้อีกตัวหนึ่งที่มันอยู่ในสังโยชน์ นะฮะเขาเรียกว่าความรู้ตัวนี้คุณตีความหมายผิดนะคุณเข้าใจว่าตัวมานะนี่คือตัวปัญญาคุณก็เลยหลงติดอุทธัจจะอวิชชาอยู่ คุณทำลายอวิชชาไม่ได้มันไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริง มันยังเป็นปัญญาของ พุทธจำแลง นะฮะ เออเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าต้องทำลายอวิชชาก่อนทำลายอาสวะทั้งหมดแล้วใครมีวาสนาถึงจะเกิดองค์ความรู้คือองค์ความรู้พิเศษคือการตรัสรู้ธรรม นะฮะ ผมเรียกว่าตรัสให้เห็นแจ้งสำหรับผม เออคือสัมมาสัมโพธิญาณนู่นมันถึงจะไปสอนคนได้รู้ระบบทั้งหมดเห็นแจ้งทั้งกลไกทั้งหมดอ่ะถึงเกิดองค์ความรู้พิเศษขึ้นมา แล้วจะเกิดอนุสาสนีปาฏิหาริย์เกิดปาฏิหาริย์ทุกอย่างเลย เกิดฤทธิ์ทางวาจานี่คือความจริง เพราะฉะนั้นน่ะแค่จบไปด้วยตัวเองก็ดีแล้วอย่าประมาทในธรรม มันไม่ได้สอนกันง่ายๆธรรมะน่ะไม่ใช่ไปนั่งเล่ากันแล้วคนจะหลุดพ้นถ้าคุณไม่มีปาฏิหาริย์ไม่มีไอ้อิทธิปาฏิหาริย์วาจาศักดิ์สิทธิ์นะฮะไม่เกิดองค์ความสิ่งเหล่านี้พูดไปมโนมันนั่งยิ้มอยู่ มันไม่สะเทือนถึงรังมันหรอกทำไมผมพูดธรรมะมันถึงสะเทือนเข้าไปในจิตใจมันวิ่งเข้าวิ่งออกสั่นสะท้านไปหมด บางคนนี่หลุดปุ๊บออกไปเลย เห็นไหมแล้วก็ตามผมจนทำลายอาสวะทั้งหมด ยิ่งฟังผมเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งล้างเชื้อโรคตัวนี้ออกไปค่อยๆล้างออกไปธรรมะไหลลงใจล้างล้างออกไปกวาดล้างจนเกลี้ยง นะฮะนี่แหละเขาเรียกว่าพึงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ไม่ใช่ว่าโอ้โหรู้แล้วหลงประมาท นั่นแหละล้างเชื้อมันหมดมันก็กลับมากำเริบอีก ทีนี้พอมันกลับมากำเริบเหลือแต่สัญญาหลงไปแล้วไม่กลับแล้วกูไม่กลับ นั่นนะครับ ผมถึงจะบอก แล้วสังโยชน์เนี่ย ยังอธิบายกันผิดหมดปฏิจจสมุปบาทยังอธิบายด้วยความรู้ด้วยความละรู้ละละทั้งหมดเลย นะครับขันธ์ห้ารู้ละละ นั่นแหละไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ พระเจ้าบอกว่าเราต้อง พลิกออกมาฟั่ม ฟั่มอวิชชาก่อนคือมันพลิกมาอีกด้านหนึ่งคำสอนพระเจ้าเนี่ยคืออวิชชาเป็นตัวตั้งเนี่ยฟั่มอวิชชาลงแล้วพลิกออกมาเป็นปัญญาแทนคือทำลายตัวนี้แล้วเป็นปัญญาเลยพวกเนี้ย มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละเราจะไม่ติดในขันธ์ห้าไม่ยึดติดในขันธ์ห้า นะฮะ อายตนะหกเมื่อทำลายอวิชชามโนวิญญาณมันไม่มีที่ตั้งอาศัยมันถึงดับไปเขาเรียกว่าอาสวะตัวมโนกรรมหรือมโนวิญญาณเนี่ยที่อยู่ในขันธ์ห้านั่นนะส่วนปฏิจจสมุปบาทก็คือทำลายวิชาก็ไม่เกิดภพเกิดชาติแล้ว นะฮะก้อนสมมุตินี่มันก็มันก็เป็นอยู่ที่ขันธ์หมดเลยและขันธ์ห้าอายตนะหกเราน่ะพ้นภพจากภพชาติไม่ติดแล้วไม่มีการเกิดต่อแล้ว ส่วนสังโยชน์เนี่ยมันก็มีเหมือนเดิมแต่เราไม่ติดในสังโยชน์ แค่นั้นเอง ยังมีทุกตัวนั่นแหละแต่มันไม่ยึดในกายเนี่ยเห็นไหมแต่มันมีกายอยู่เห็นไหมมันมีสังโยชน์อยู่สักกายไอ้สักกายทิฏฐิเขาว่ายึดกายว่าเป็นตัวตนน่ะนั่นแหละมันไม่ยึดแต่มันมีอยู่ เออ แค่นั้นเอง มันมีปฏิฆะกามราคะมันมีปฏิฆะอยู่มันใช้ได้แต่มันไม่ยึด แค่นั้นเองมันมีอยู่ เออ มันมีความสงบอยู่แต่มันไม่ยึดคือมันเป็นอุเบกขาทั้งหมดอุเบกขาสัมโพชฌงค์ด้วยความสมบูรณ์น่ะ คุณไม่เข้าใจเอง เพราะมันเป็นวิชาแล้ว มันมีอุทธัจจะอยู่แต่มันไม่มันไม่ทุกข์กับอุทธัจจะมันก็คิดปรุงแต่งตามเรื่องตามราวของมันน่ะ เราไม่ได้ต้องต้องระงับมันไว้ด้วยสมาธิเนี่ย ด้วยฌานเนี่ยมันก็เป็นของมันอย่างนั้นน่ะ ไง มันมีมานะอยู่แต่มันไม่ได้มานะไม่ได้ติดในมานะคือมานะก็เหมือนผมพูดจาอย่างเงี้ยเขาก็ว่ามานะตัวหนึ่ง มานะมันมีอยู่สามตัว ดีกว่าเขาเสมอเขาเก่งกว่าเขาแค่นั้นเอง ผม ได้ทั้งสามตัวเลย เวลาผมเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ผมเข้าไปตามสมมติโลกผมก็สวัสดีครับก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนก็เป็นอยู่แล้วสังคมโลก มันเป็นเรื่องของโลกนะฮะ สังโยชน์เนี่ย ผมจะบอกมันเป็นเรื่องของเรื่องของโลกของสมมุติ นะฮะปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องของโลกขันธ์ห้าเป็นเรื่องของโลกคุณทำลายมโนกรรมตัวนั้นหรือปั้มทำลายวิชาได้หรือยังแค่นั้นเอง นะครับ คุณก็เลยไปหลงโลกหลงคำพูดจาเพราะๆพังๆไป คือมันยังติดอยู่ในมานะอยู่อะ พอเกิดอะไรมากระทบก็เกิดความฟุ้งซ่านคิดปรุงแต่งว่าเอ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้แบ่งแยกขึ้นมาว่าอาจารย์วิทย์ก็ไม่ดีทำไมเป็นคนอย่างนั้นโอ้หลงไปหมดเลยพอได้อะไรกระทบทางหู นะครับเกิดความ ไม่ดีกับอาจารย์แล้วโอ้ยเวรกรรมนั่นแหละไม่รู้ว่าตัวเองติดในสังโยชน์เพราะทำลายวิชาไม่ได้สังโยชน์ตัวหนึ่งอ่อนน้อมถ่อมตนทางโลกนะอีกสังโยชน์สังโยชน์เป็นของโลกนะอ่ะอีกอันนึงเป็นของมนุษย์อ่ะถ้าพ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่นตรงนี้แล้วทำลายวิชามันพ้นจากความเป็นมนุษย์แต่มันยังอาศัยมนุษย์อยู่เพราะมันยังไม่ตายขันเนี้ย นะฮะแต่อวิชชามันไม่มีแล้วทำลายหมดแล้ว โอ้ยกูเก่งกว่าเขาเว้ยกูเก่งที่สุดนี่ไงอาจารย์มีหมดแต่อาจารย์ไม่ติด มันคือการแสดงนะเว้ยตามบทบาท เวลาอาจารย์ทำคลิปอาจารย์จะแบบแต่เวลาอาจารย์พูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ที่เขาไม่ได้รู้เรื่องธรรมะไปอำเภอไปแล้วก็ยกมือไหว้ ก็ขอบคุณครับนู่นนี่นั่น ก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดาอีกตัวหนึ่งเสมอเขาเอ้ยเราเท่าเทียมกันนะอย่างนั้นอย่างนี้นี่ก็มานะ เออมันมีหมดแหละในมนุษย์ แต่ไม่ติดพุทธเจ้าบอกว่าไม่ติดในขันธ์ห้าไม่ติดในปฏิจจสมุปบาทไม่ติดในมานะไม่ติดในสมาธิไม่ติดอะไรสักอย่างเลยเขาเรียกว่าวิมุตติหลุดพ้น แค่นั้นเอง โอเค คลิปนี้ มาพูด คลิปเป็ดขี้ไก่ให้ฟังเดี๋ยวคลิปอีกคลิปเนี่ยเดี๋ยว อ่าเขาเรียกว่า power มาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเขียนปฏิจจสมุปบาทสมุปบาทขันธ์ห้าแบบที่ผมพูดอย่างเงี้ยให้เห็นเป็นภาพ นะฮะ ถ้าคนไม่เห็นวงจรมันจะอธิบายไม่ได้ว่าเราติดตรงไหน และไอ้ตัวมานะนี่มันเป็นความรู้เขาเข้าใจว่าตัวนี้เป็นปัญญาที่สอนกันเต็มอยู่เนี่ยติดตัวนี้หมดเลย นะครับ มันถึงนี้จากสมาธิไม่ได้เอ้ยเนี่ยเขาบอกว่าไม่ปล่อยกลางจิตใจไม่สงบเนี่ยมันปรุงไปหมดอ่ะมันคือมานะทิฏฐิมานะมันยังติดตัวเนี้ย นะฮะ คือมานะมันมีให้ใช้แต่ใช้แบบไม่ยึดติดการราคามีให้ใช้ใช้แบบไม่ยึดติดมันเป็นของโลก ปฏิฆะมันมีให้ใช้ มันเป็นของมันอย่างนั้นตามเหตุปัจจัย นะครับ ร่างกายมันมีให้ใช้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันมีให้ใช้หมดปากรับรู้รสติดกินของอร่อยดมของหอมเนี่ยมีให้ใช้เมื่อคุณรู้แล้วเนี่ยคุณก็ใช้ทางที่มันเป็นประโยชน์ที่มันไม่ให้โทษขอบคุณแค่นั้นโอเคครับสาธุครับสวัสดีครับ